The best in life for free.
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ดี Sky หลายๆคนที่เห็นภาพที่โพสต์ไว้ในชุมชนหรือ community เกี่ยวกับตัวนี้ แล้วมีคำถามบอกว่าให้โรสรีวิว ให้รีวิว อยากรู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวจะให้ดู คือสามีได้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ถามว่าเสร็จสมบูรณ์หรือยัง ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะให้ดูว่ามันคือตัวอะไร ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึดกับขาตั้งกล้อง ที่ใช้ในสตูดิโอ แล้วมันจะมีไม้ mini tripod ที่ยึดกับตัวตั้งกล้อง เพราะว่ากล้องบางตัวมีน้ำหนักถึงกิโล สองกิโล แล้วจะไปใช้ตัวอื่น มันจะอ่อนไป มันไม่มีความแข็งแรง จะใช้ตัวนี้แทน จะเป็นตัวยึดกล้องนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันใช้ยังไง มันจะใช้แบบนี้นะ เป็นตัวยึดกล้อง มีกล้องทั้งหมดสองตัว โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เนี่ยค่ะ จะยึดและจะเป็นตัว mini pod ขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นตัววอรี่นะ เป็นตัววอที่ใช้สำหรับสตูดิโอ เดี๋ยวไปดูตัวที่สอง ตัวที่สอง คือกล้อง Panasonic Lumix นะ จี แปดห้า ตัวนี้ ก็นู่นเลย จะใช้ยึด กล้องตัวนี้มีความหนักอยู่ที่หนึ่งกิโล จะใช้ยึดเหมือนกัน มาตัวที่สาม จะเป็นตัวนี้ ตัวแคปตัวนี้จะใช้โทรศัพท์ ใส่กับโทรศัพท์ มันจะต้องมี ตัวที่ขยาย จับภาพทั้งสามตัวเนี้ย มาอยู่ใน พี ซี ตัวเดียวกัน หลายๆคนก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่า มันคืออะไร เดี๋ยว โรสจะแยกคลิปนี้ออกแล้วกัน เดี๋ยวทุกคนจะสับสน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เพราะหลายๆคน อยากให้รีวิวว่า ตัวนี้มันคืออะไร นะ ก็ทุกคนได้เห็นแล้วว่า ไอ้ตัวเนี้ย ในสำหรับตัวยึดกล้อง นะ ซึ่งกล้องมีความหนักมาก จะใช้ตัวยึดกล้อง จะมีตัววอ ตัววอนี่ก็ต้องซื้อแยก ตัว tripod mini เนี่ยไม่ได้ซื้อแบบชุดเดียวกัน ก็คือตัวนี้เนาะ โอเค รถก็รีวิวให้ทุกคนได้เห็น สตูดิโอ เพียงบางส่วนให้กับเพื่อนๆได้ดู หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนที่อยากจะตั้งสตูดิโอเป็นของตัวเอง ในการไลฟ์ในการทำคลิปวิดีโอ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ็ม ดี Sky ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมพรปรารถนา ขอบคุณ สำหรับรับชมคลิปวิดีโอ